สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Wizard Digital Art Channel นะครับ วันนี้ผมก็กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้ว อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่ สี่สำหรับแอปพลิเคชัน Affinity Photo สำหรับ iPad วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้ Layer Mask Layer Mask เนี่ยมีประโยชน์ยังไง Layer Mask เนี่ยก็คือเป็นการสร้าง Mask มาบางบางส่วนของรูปภาพที่เราไม่ต้องการใช้งาน หรือว่าต้องการจะลบรูปภาพบางส่วนออกไป หรือว่าการเฟดภาพเพื่อจะทำภาพซ้อนกันเนี่ยก็ต้องใช้ Mask นะครับในการทำงาน ซึ่ง Mask เนี่ยเราสามารถแก้ไขเมื่อไหร่ก็ได้ ทำวันนี้ไปแล้ววันหน้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขในการลบรูปในการเฟดรูป หรือการทำภาพซ้อนเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขได้ ซึ่ง Mask เนี่ยมีประโยชน์สำหรับเวลาที่คุณต้องการจะทำภาพลักษณะที่เป็นการรีทัชภาพตัดต่อ หรือว่ามีการซ้อนภาพกันนะครับ ถ้าเกิดคนเคยใช้ Photoshop มาผมคิดว่าน่าจะคุ้นเคยกับ Layer Mask ซึ่งใน Affinity เนี่ยก็มีเหมือนกัน เราจะลองไปดูวิธีการใช้งานครับ ซึ่งไม่ยากเลยนะครับ การใช้งานเนี่ยง่ายมาก ขอให้ทุกคนทำความเข้าใจแล้วจะได้เอาไปใช้งานได้ เดี๋ยวผมเปิดแอปพลิเคชัน Affinity Photo สำหรับ iPad ขึ้นมาก่อนนะครับ พอเปิดมาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเลือกรูปจากที่เคยงาน เคยใช้งาน หรือว่าเคยทำงานในครั้งก่อนๆขึ้นมาอ่าผมเลือกเป็นรูปผู้หญิงคนนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นแรกเนี่ยผมจะสอนเกี่ยวกับการลบรูปภาพก่อนใช้ Mask ในการลบรูปภาพ ซึ่งมันจะมาลบบางส่วนของภาพออกก่อนเนี่ย อันนี้คือเป็นที่ผมเคยทำเอาไว้เป็นตัวอย่างนะครับ จะมี Mask ด้วย เดี๋ยวผมจะมาลบส่วนที่เป็นเสื้อออกนะครับ อ่า ขั้นแรกเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะต้องมาเลือกก่อน เราก็แตะเครื่องหมายคำถามก่อนว่ามาดูที่ Layer Studio เราอยู่ตรงไหน เห็นไหมครับ อยู่ฝั่งขวานะครับ ปุ่มที่สองรองจาก Hide ยู ไอ เสร็จแล้วเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราจะเลือกนะครับ ตรง Layer Studio นะครับ อ่า เพื่อจะเปิด Layer ขึ้นมา หน้าต่าง Layer ขึ้นมาเพื่อจะทำ Mask นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมก็เปิดขึ้นมาละ อ่า เนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะมี Mask เป็น Sub Layer ซ่อนอยู่ข้างล่างอีก แต่ถ้าเกิดเราปิดลูกศรปุ๊บ มันจะขึ้นไปอยู่ข้างๆรูปผู้หญิงข้างบน อ่า เดี๋ยวผมจะทำการลบ Layer Mask อันเก่าออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง Layer Mask ก่อนนะครับ เวลาสร้าง Layer Mask เนี่ย เราไปที่หน้าต่างตรง Layer Studio ใช่ไหมครับ เราจะแตะเครื่องหมายบวก แล้วเราก็จะมาเลือกหัวข้อนะครับ สร้าง Layer Mask ขึ้นมานะครับ แล้วมันจะสร้างเป็น Layer Mask ให้เรา เพื่อจะทำ Mask Layer ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเป็น Sub Folder แต่ถ้าเราคลิกลูกศรปิด มันจะขึ้นมาอยู่ข้างผู้หญิง แต่ถ้าเกิดเราคลิกลูกศรให้มันหัวทิ่มลงมา Mask เนี่ยก็จะมาเป็น Sub Layer ของรูปผู้หญิงคนนี้ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาเลือกเครื่องมือพู่กันนะครับ เพื่อจะทำการใช้พู่กันในการลบ เสร็จแล้วเรามาตั้งขนาดของเครื่องมือพู่กันก่อน อ่า เราก็เลือกเลยว่าต้องการใช้ขนาดเท่าไหร่ โอเค ผมเลือกตั้งค่าลงไป สมมติใช้ร้อยหนึ่งก็จะใหญ่หน่อย เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไป ผมก็จะมาตั้งค่าต่อนะครับ ผมก็ตั้งค่า สมมติผมต้องการจะลดค่าลงก็ลดเลยให้เหลือเจ็ดสิบปุ๊บ คราวนี้ผมจะมาตั้งค่า opacity ค่า hardness ของเครื่องมือพู่กันนะครับ เพื่อให้มันได้ค่าตามที่เราต้องการใช้งานครับหลังจากนั้นเราก็มาเซตค่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ในส่วนที่เป็น opacity opacity เนี่ยไว้ปรับความเข้มของเครื่องมือ ถ้า opacity น้อยมันจะจางๆเวลาเราใช้เครื่องมือ แต่ถ้า opacity เยอะความเข้มก็จะมากขึ้นนะครับ สีก็จะทึบหน่อย คราวนี้เราก็ตั้งค่าตามที่เราต้องการนะครับ เนี่ยเราก็มาตั้งค่าน้ำหนักถ้าร้อยหนึ่งเวลาที่ลบมันจะคม แต่ถ้าเกิดเราตั้งค่า hardness ไว้ที่ศูนย์เวลาที่ลบขอบก็จะเบลอคราวนี้เรามาตั้งค่าสีก่อน เวลาที่เราจะทำ mask เนี่ย เราต้องตั้งค่าสีเป็นสีดำผมก็ตั้งตรงนี้เป็นสีดำนะครับ จะเลือกจากตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะเลือกไปนะครับใต้ Layer Studio ก็ได้ ก็จะมีหัวข้อ Color ให้เลือก เราก็สามารถไปตั้งค่าตรงนั้นก็ได้ เราตั้งเป็นสีดำนะ เพราะสีขาวจะใช้ลบ mask ที่เราไม่ต้องการออก เสร็จแล้วเราก็มาเลือกหัวข้อ brush เพื่อจะเลือกแบบของพู่กัน อันนี้ผมจะใช้ Round Soft Brush นะครับในการเลือกหัวของพู่กันในการทำงาน อ่า โอเค ผมก็เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่จะเลือกเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ เอาแล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับ ลอง test ดูนะครับ นี่ผมเลือกเป็นแบบฟุ้งๆหน่อย เวลาลบมันจะได้ดูเบลอๆนะครับ พอเลือกเสร็จใช่ไหมครับ เราก็มาเช็คดูว่าเราเลือกที่ Layer Mask หรือยัง ถ้าเลือกเลือกเสร็จแล้วเราก็มาลองลบดูเห็นไหมครับ นี่คือผมตั้งค่า hardness เนี่ยเอาไว้ที่ร้อยหนึ่ง เวลาลบเห็นไหมครับ คุณจะเห็นว่าขอบมันค่อนข้างจะคมเลย แต่ถ้าเกิดผมลด hardness ลง อ่า เหลือศูนย์เนี่ย เวลาที่ลบปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะฟุ้งเบลอๆหน่อยนะครับ ตรงขอบภาพ อ่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนอีกทีหนึ่งอ่า เป็นศูนย์ให้ดูนะ โอเค เราลบเห็นไหมครับ มันก็จะฟุ้งๆหน่อย แต่ถ้าร้อยหนึ่งก็จะเป็นขอบคมเลย อ่า แล้วคราวนี้เราต้องการจะใช้แบบไหนก็ลองปรับเลือกดูให้เหมาะสมกับภาพที่เราทำงานนะครับ อ่า ถ้าเราลองเอา opacity จางๆดูนะครับ ลองลด opacity เห็นไหมครับ ถ้าผมลด opacity ลง เวลาที่ลบมันจะจางๆ ค่อยๆ มันต้องลบซ้ำหลายๆรอบนะครับ มันถึงจะค่อยๆหายไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเราตั้งค่า opacity เข้มขึ้นเวลาลบนะครับ มันก็จะลบออกเข้มขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องลองใช้ดูนะ เพราะว่าถ้าเราใช้ชำนาญนะครับ เวลาที่เราลบภาพ เวลาทำซ้อนภาพเนี่ย ภาพก็จะดูเนียนนะครับ กลืนกับภาพที่เอาไปซ้อนด้วยนะครับ อีกรูปหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะแก้ไข mask นะครับ ผมก็มาเลือกเป็นสีขาวก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกเป็นสีขาวเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมจะลองระบายให้ดูนะครับ มันก็จะดึงภาพเสื้อที่ผมลบไปเนี่ยกลับคืนมา โอเค เนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็ระบายซ้ำไป อ่า เมื่อกี้มันจางไปหน่อย อ่ะ ผมเพิ่มความเข้ม opacity เป็นร้อยหนึ่งแล้วผมก็ระบายทับลงไป เห็นไหมครับ มันก็จะเข้มขึ้น อ่า นะครับ ปรับหัวแปรงให้มันใหญ่หน่อยแล้วกัน เนี่ย ค่อยๆระบายไประบายไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เสื้อเนี่ยนะครับ ก็จะกลับคืนมา แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปเช็คที่ layer mask เราก็จะเห็นว่า mask เนี่ย มันจะถูกลบทิ้งไปนะครับ กลายเป็นหน้าต่าง layer mask ว่างๆเอาไว้ โอเค ผมคลิกมาเห็นไหมครับ จะเป็นหน้าต่าง layer mask ว่างๆเอาไว้ อ่า เห็นไหมครับ ใช้งานไม่ยากเลยนะครับ ทำงานง่ายมาก แล้วมันจะมีประโยชน์มากเลย แก้ไขได้เรื่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวผมก็ลองลบให้ดูอีกทีนะครับ ให้สังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะไปคลิกเห็นไหม เวลาที่สร้างเป็นแมสก็จะมีเป็นลวดลายหรือว่าเป็นรูปทรงตามที่เราระบายลงไป อ่า เนี่ย เราจะทำให้ดูที โอเค ปั๊บ อ่า นะครับ คุณก็ต้องลองทดลองใช้ดูนะ พยายามทำให้คล่องๆนะครับ ฝึกสัก สองสามรูปผมว่าคิดว่าน่าจะเข้าใจเรื่องการทำ mask นี่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะมี mask ขึ้นมาเป็นแถบดำๆขึ้นมา เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลบออก ผมก็ปรับเป็นสีขาวก่อน ปั๊บ แล้วเดี๋ยวผมจะมาระบายตรงเสื้อซ้ำลงไปอีกทีนะ พอระบายปุ๊บเนี่ยมันก็จะลบ mask ออกไป เสื้อก็จะกลับคืนมาเห็นไหมครับ ถ้าเราใช้เครื่องมือมาลบภาพโดยใช้เครื่องมือยางลบเนี่ย ลบแล้วลบเลยนะ ถ้าต้องการจะแก้ไขคือต้องเอารูปใหม่มาวางเลย มันจะเสียเวลาแต่ทำเป็น mask เนี่ยมันง่ายจะแก้ไขเมื่อไหร่ก็ได้ พอเซฟรูปเสร็จปุ๊บ ครั้งหน้ามาอยากจะแก้ไขก็เปิดรูปขึ้นมาแก้ไขได้เลย ไปคลิกที่ mask แล้วก็สามารถแก้ไขได้เลย เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย แล้วเดี๋ยวต่อไปผมจะสอนอีกวิธีหนึ่งคือการเป็นการ fade รูปให้ภาพเนี่ยมันดูกลืนกันกับ background นะครับ เวลาที่เราต้องการทำภาพซ้อนให้มันดูกลืนจางหายไปกับ background อะไรเนี่ย เดี๋ยวจะใช้เครื่องมือตัวที่ชื่อว่า gradient tool ที่เราใช้ในการไล่น้ำหนักสี เดี๋ยวผมจะไปเปิดรูปภูเขาที่มีต้นไม้บังเนี่ยขึ้นมา โอเค ผมเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ พอเปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บ อ่า เดี๋ยวขั้นแรก ขั้นแรก อ่า เราก็มา ผมมาซ่อน layer ใบไม้ไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะต้องมากลับมาคลิกเลือกที่ layer ภูเขา ผมผมคลิก layer ภูเขาเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมจะไปคลิกปุ่มเครื่องหมายบวกแล้วเลือกคำสั่ง mask layer เพื่อจะสร้าง mask layer ขึ้นมา เสร็จแล้วเนี่ยเรามาเช็คเห็นไหม mask layer ก็จะเข้ามาแล้วครับ อยู่เป็น sub layer ของรูปภาพเรา เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเลือกเครื่องมือ gradient tool นะครับ เลือกเครื่องมือ gradient tool แต่ต้องมาเลือกหัวข้อก่อนนะ ผมก็จะเลือกหัวข้อเป็น linear นะครับ เพื่อเป็นการ fade แบบจากด้านหนึ่งไปหาอีกด้านหนึ่งโอเคนะครับ อ่า อันนี้พอดีผมไปเลือกเป็น fill layer มันอาจจะไปใส่สี layer ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็เลือกใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปก่อน โอเค อ่ะ ผมเลือกเป็น linear แล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะมาลากนะครับ มาลากที่รูปภาพให้ดูนะครับ แต่คุณจะเห็นว่ารูปภูเขาเนี่ยช่วงล่างมันจะหายไปเนี่ย พอลากมาปุ๊บเห็นไหม มันจะค่อยๆจาง แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เซตสีเป็นสีดำก่อน ด้านไหนที่เราต้องการให้มันจางไปหรือว่า fade ไปเนี่ย ต้องตั้งค่าเป็นสีดำก็คือแตะที่จุดวงกลมเล็กๆ นี่ด้านล่างนะครับ แล้วผมก็ตั้งค่าเป็นสีดำ แต่ถ้าเกิดผมคลิกตรงเนี้ยแล้วหดขึ้นมาใช่ไหมครับ มันจะการ fade ก็จะกินพื้นที่น้อยลง แต่ถ้าเกิดผมลากลงมาข้างล่าง fade ก็จะมากขึ้น ส่วนข้างบนเนี่ยตั้งเป็นสีขาวไว้เพื่อต้องการให้ภาพมันแสดง ถ้ามันเป็นสีสีดำทั้งสองจุดเลยเนี่ยบนล่างภาพก็จะหายไปทั้งหมด คราวนี้ต้องการจะเอียงซ้ายเอียงขวา แล้วก็คลิกที่จุดสีดำแล้วก็เลื่อนไปซ้ายขวา มันก็สามารถที่จะ fade ภาพไปตามตำแหน่งที่เราต้องการได้เห็นไหมครับเนี่ยอย่างที่ผมคลิกนะ เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ นี่คือผมคลิกแล้วก็กด pencil ค้างไว้อะแล้วก็ drag ไป drag มานะครับ อ่า เห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เนี่ยถ้าเราต้องการสลับด้านก็คือต้องการให้ด้านไหนมัน fade ก็คือไปคลิกด้านบน อ่าเดี๋ยวผมจะคลิกที่ด้านบนนะจุดที่อยู่ด้านบนแล้วผมก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวคุณสังเกตดูนะภูเขายอดเขาก็จะหายไปเห็นไหมครับ เนี่ยก็เป็นลักษณะแบบนี้ เราต้องการจะ fade ด้านไหนเนี่ย ก็ไปตั้งค่าจุดที่ปลายเส้นน่ะนะครับ ให้เป็นสีดำแต่ต้องการตรงไหนที่ต้องการจะลบแมสที่เรา fade รูปออกก็ตั้งเป็นสีขาวแมสมันก็จะถูกลบออกไปอ่าเนี่ยนะครับ ลองดูนะครับ ลองยืดขึ้นยืดลงดูปึ๊บเนี่ยเห็นไหม ผมใส่แมสแต่ผมก็จิ้มสีดำใส่ลงไปที่ปลายเส้นนะครับ ด้านล่างของภูเขาก็จะเฟดแล้วก็กลืนไปกับ พื้นนะครับ เหมือนกับเป็นคล้ายๆหมอก คราวนี้ลองจะเฟดจากใบไม้ก็ได้ ใบไม้ก็เช่นเดียวกัน ผมก็คลิกเปิด layer รูปใบไม้ขึ้นมา สร้าง new layer mask ขึ้นมา แล้วผมก็ไปคลิกให้มันเป็น sub layer นะครับ คลิกที่ layer mask อ่า เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะเฟดเห็นไหมครับ ผมก็คลิกเครื่องมือ gradient มาลาก แล้วก็ปล่อย อ่า แล้วตั้งค่าสีก่อน อ่า ให้ตรงปลายเนี่ย เป็นสีดำนะครับ ด้านล่างของใบไม้จะได้หายไป เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย เราต้องการให้มันหายไปขนาดไหน แล้วก็ยืดหดเส้นดู ว่าต้องการให้มันอยู่ประมาณพื้นที่ขนาดไหนของรูปภาพเรา แล้วก็จัดการไปเนี่ย Layer Mask เนี่ยใน Affinity Photo เนี่ยผมคิดว่ามันใช้งานค่อนข้างง่ายเลยนะครับ ฝึกทำดูนะครับ ยิ่งทำบ่อยๆ ยิ่งเนียนมากขึ้น แต่เนี้ย เราก็ต้องไปฝึกฝนทำบ่อยๆนะครับ ทำความเข้าใจกับมัน ซึ่งอันนี้เราสามารถไป adapt ใช้กับโปรแกรม Photoshop หรือว่า Affinity Photo ที่เป็นเวอร์ชันสำหรับ Desktop ก็ได้เนี่ย ใน iPad ก็ใช้แบบนี้ เวอร์ชันที่เป็น Desktop Affinity Photo ก็ใช้งานแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับการใช้งานของคุณ ถ้าเกิดชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนฝูงได้เลยนะครับ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลย หรือว่าจะไป inbox ที่ facebook dot com slash wizarddigitalart นะครับ แล้วผมจะตอบคำถามให้ ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะเรียนออนไลน์แบบตัวต่อตัวอะไรเงี้ย หรือเป็นกลุ่มเพื่อนฝูงก็ได้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ